กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการวิถีซองนะฮะคุณลุงทอนเอาสักหน่อยครับลุงทอนฮะ
ครับ จากเรื่องราวที่พูดไป เบรกที่แล้วนะฮะที่บอกว่าฮิตเลอร์เขามีแนวคิดอยากจะเหมือนแบบคล้ายๆล่าอาณานิคมอย่างนั้นแหละนะฮะ
ครับ แนวคิดนี้แบบคุ้นๆนะ คุ้นๆอยู่นะ
อืม นะฮะ แต่เขามีผู้ช่วย
ครับ
นะฮะคนสำคัญของเขาเลยมือขวาเลยก็คือ
อ๋อนี่อ๋อ
อะไรนะฮะ
ไอริส
อืม
ฮิมเลอร์
ไอริสฮิมเลอร์
อ๋อนึกว่าอีกคนนึง ครับ
<laughs> เป็นผู้บัญชาการตำรวจนาซีแล้วก็หัวหน้าพรรค
ครับ
หน่วย SS นะครับเป็นกองกำลังของพรรคนาซีเขานั่นแหละ
ครับ
หน่วย SS นี่น่าจะรู้กันอยู่นะฮะ
ไม่รู้
ฮิมเลอร์เนี่ยเขาวางแผน ไว้ถึงขั้นจะอพยพคนเยอรมัน
ครับ
ไป เขาเรียกว่าอะไรตั้งถิ่นฐานในดินแดนใหม่ในยุโรปตะวันออกอย่างที่เขาหมายตาไว้นะฮะไปเป็นชาวอาณานิคมปกครอง คนพื้นเมืองดั้งเดิม
อืม
แล้วก็จะถูกไอ้คนพื้นเมืองดั้งเดิมมันจะถูกกดฐานะลงนะครับเป็นทาสแรงงานอะไรอย่างนี้
ครับ
นะฮะแล้วคนพื้นเมืองเดิมบางส่วนอย่างเช่นชาวยิวเนี่ยอาจจะ ถูกกำจัดทิ้งหรืออะไรนะโดยดินแดนใหม่เหล่านี้เนี่ยจะเป็นอาณานิคมเพื่อที่จะตั้งถิ่นฐานบ้างแล้วก็เป็นแหล่งทรัพยากรเรื่องวัตถุดิบ แล้วก็อาจจะได้เรื่องแรงงานราคาถูกนะสำหรับเยอรมันเขานะคือเขา
อืม อืม
คิดมาประมาณนี้เลยนะครับของฮิมเลอร์เขา
ครับก็นั่นแหละก็ชาวยิวก็ที่ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ใช่ไหม
อืมใช่
แล้วก็จะเอาดินแดนเนี้ย หาแรงงานทาสที่คนในดินแดนนี้เลย
อืม
เป็นทาสไป
เรียกง่ายว่าคือมายึดเลยแหละเอาง่ายๆนะฮะ
ใช่ นะแล้วก็ตั้งตัวเองขึ้นมาเป็น
ผู้ปกครองอาณานิคมอะไรนี้นะฮะ
ผู้ปกครองอาณานิคม นะ ก็ถือสัญชาติถ้าใครถือสัญชาติเดียวกันก็เป็นนะพวกเดียวกันอะไรอย่างนี้
อื ม
สบายหน่อย
ใช
นะคนละพวกกันก็หนักหน่อย
่ มันหนักนิดนึง
พักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสักครู่ครับ
ครับ